ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะชวน
มาดิมาดิ
Slow mode เหรอ
ชวน
ไม่ slow ไม่ slow ไม่มันมีเลขความเร็วเจอละเจอละเอามาใหม่มาใหม่
slow mode เหรอ
เออเจอละเจอละ คิดมันจะเร็วแค่ไหนวะเนี่ย เข้ามา เลือกอาวุธกันให้พร้อมนะครับ
มี ปุ่ม
ไม่ slow พี่ไม่ slow แล้วรอบนี้ไม่
ปุ่มไหน
slow ละ
อาวุธเดิมเลยโกง
ไหนลอง
โอเคนะพร้อมนะ
โลโกงสุดแล้ว
ไม่เอ้ยไป ไม่ slow ไม่ slow รอบนี้ไม่ slow
อ่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เออ
า
ยเฮ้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 ย
เออ เออ
อย่างเชิงอย่างเชิง <laughs> แฮก
ไม่ได้นะเข้า
แท็กต้องแท็กแท็กรถ
หมุนไงวะ
เอ้ยโอ้โหย
นี่นี่นี่
เฮ้ยใจเย็นพี่
เอ้า
มีอะไรค่อยคุยกัน
เกี่ยวหัว
เฮ้ย
โดนแทงหัวตายโอ้ย
ตายเลย
เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเขาขอ
เฮ้ยฮึ
เฮ้ย
เอ้ยเขาขอ
บฮึบฮึบฮึบอย่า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 
อย่าหัน
เอ้ยออกอ่ะ
แท็กจะพึ่งแท็กจะพึ่ง
อย่าหันหลังให้ศัตรูพี่
อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าหันหลังให้
เลือดไหลเลือดไหล
เฮ้ยยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังไม่ล้มโอ้ยยังไม่ล้ม
เลือดไหลเลือดไหล
เกี่ยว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 
ไอ้แท็กเอามือข้างตีหัวดิแท็กข้างเนื้อแท็กเอออีกข้างตีนี่ดิ
ไอ้เหี้ย
เอาโอ้
แต่
เย้ผู้ชนะ
แม่งเอ้ยบ้า
เอาพี่
กันยังไงวะแท็กเดี๋ยว
นั่นไงวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
อย่าเดินมั่วดิ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
เอ้า อะไรว่ามีโล่กันไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปสู้ตรงนั้นก่อน เฮ้ย
พี่ พี่รักแร้เปียกอะพี่
นี่
ปาดคออย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา
อาศัยจังหวะเอา
โอ้มาตีคนบาดเจ็บได้ยังไง
ตา ตาลอาศัยจังหวะชุลมุนน่ะ
เอ้าอันเดิมนี่พี่เบิร์ด
เฮ้ย ต้องกดแอปต้องกด apply ด้วยนะพี่พอเลือกแล้วกด
เฮ้ย
apply ไอ้แท็ก
เฮ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิดพี่เบิร์ดอย่าพึ่งอย่าพึ่งดูไปพร้อม
อ่ะไม่พร้อม
เออ
เฮ้ยดูกดวัวไป
ไม่พร้อม
เออ
เลี้ยงพี่เวิร์บพี่เวิร์บเลี้ยงไว้พี่เลี้ยงไว้
เชี่ย อีขากู เออ
เฮ้ยอย่างนี้ต้องซ้ำอย่างนี้ต้องซ้ำ
ขากู
อย่างนี้ต้องซ้ำ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำผมผมขออย่าเพิ่งทำผมอย่าเพิ่งทำผมผมก็
ซ้ำซ้ำ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ได้ไม่ได้ลบลบลบ
กดยังไงวะ
พี่อย่าสับใคร
เอ้ยเอาจะสู้อีกแล้ว
พี่อย่าสับใคร
เฮ้ยมันยกขึ้นมาได้
เฮ้ยลบ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยแหกเอ้า
เฮ้ยโอ้ยแท็ก ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดินเลย
แล้ว แล้วเดินเลือดอาบ เดินเลือดเย็นไปตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มวยมา
หลบจุกจุก
มันคุมไม่อยู่มันจะคุมไม่อยู่พี่มันจะเดินหน้าอย่างเดียวเลยถ้ามันโดนไปแล้วโอ้ยโอ้โหแล้วดูเอ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้แท็กโดนฟันหน้า
เฮ้ยเชี่ยเชี่ย ฟันคอ หน้ามืดหน้ามืด
อุ้ย แล้วไอ้แท็กจะเอ้ย ขาหัวเลย
ตบ ตบมีดเต็มหน้าเลย
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเค ไป
อุ้ย
เฮ้ย
เอาว่ะ
เอ๊ะทำไมมีแต่คนใช้
โกงโกงโกง
อาวุธยาว
เอาจากการตัวแปลกประหลาดก่อน
เฮ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอ้ย
อุ้ย
อ้าวโดนอะไรอ่ะ
เอ้ย
เอาเหี้ยโดนหัวตัวเองค่ะเอา
ไม่โดนมันไม่โดนอ่ะ
ไม่รู้อะพี่
มันไม่โดน
แท็กอีก
โดนไปแล้ว
อ่ะขี้โกง
แล้วพี่ตุ๊กแท็กอีกแล้ว เฮ้ย
ไอ้ขี้โกงอ่ะ
นี่เด้ เฮ้ยนี่เน่
มันไม่โดนได้ยังไงวะ
นี่เน่นี่เน่นี่เน่
ตัดขาตัดขา
มันไม่โดนเลยนะของพี่อ่ะ
แล้วโดนฟันกับขาเลย
ขา
หยุดดิ
ของผมว่าโดนฟันหัวทีเดียวหายเลย
หยุดดิ
ของพี่ไม่โดนอะไรเลยของพี่เนี่ย
หยุด เฮ้ยอยาพี่หันหลังอยู่อยาไอ้เหี้ย
เออ หัวที่
อุ้ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่แท็กไม่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อน
พร้อม เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำอะไรพี่นะ
เอ้ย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 แป๊บแป๊บแป๊บ ขอซ้อมเลย เอ้าไม่ใช่ปุ่มนี้หรอ
เออแท็กแล้วทำไมต้องเป็นพี่อะแท็ก
อืม
ฮะไม่ได้ฆ่าพี่นี่
ทำไมถึงเป็นพี่อะ
พร้อมยังพี่
พร้อมมา
เออตายคู่พอดี
เอ้ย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 
โอ้โห เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำยังไงวะ เฮ้ยค้างไปแล้ว
ตายพี่
ค้าง
น่าจะ
เฮ้ยค้างไปแล้วอ่ะ
ช็อก
เอ้า
ช็อก เอามาแล้วมาแล้วเอา
เฮ้ย
เฮ้ยพลิกเปล่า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 
ช็อก เล่นจะหมดตัว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไอ้
อุ้ย
ไอ้
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ ไอ้เหี้ย
เอา
นี่เป็นไงล่ะท่านี้โถ เป็นไงล่ะท่าฟันขา
เออ ได้เลยได้เลย เออ
ถอยก่อน ไอ้แทงต้องไปหาตาลอีกแล้ว แทงข้างหลังแทงข้างหลัง แทงข้างหลัง
พี่แทงพี่แทงพี่แทง
เฮ้ยเฮ้ย
แทงข้างหลัง
ไอ้ยา เอ้ยดึงกลับดึงกลับนั่นไงโธ
เฮ้ยไอ้เชยอ่ย่าไม่เอาไม่เอาเออเออเฮ้ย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 
ฮาพี่คาดเฮ้อ
เฮ้ยพี่อย่าพี่ นี่
เฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โดนแทงไหลแล้ว
เออสู้กันไปเลย
ไม่ยอมไม่ยอม
สู้กันไปเลยสู้กันไปเลย
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมหรอกไม่ยอม
สู้กันไปเลยสู้กันสู้กันไป เฮ้อ
ไม่ยอม ไม่ยอม ถอนพี่ถอนพี่ออก
เดินไม่ได้
ถอนพี่ไม่ออกเลยมา เอาสิ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย มันหลบได้ยังไง หลบได้ยังไง ถอยไป เฮ้ย
ป้องกันไว้ตาย
เริ่มปวดหัวแล้วพี่
ป้องกันไว้ตาย
เฮ้ย ตายตายมึงอะ
ป้องกันไว้ตาย
เฮ้ยเออเออ
อุ้ย
อุ้ย
เออ เฮ้ยยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ป้องกันไว้ตาย
เฮ้ยเป็นเอ้ย อย่า อย่า
สุดท้าย
อย่า อย่า ข้าคือผู้ชนะ
สุดสุดท้าย
ขาข้าง
สุดท้าย
ทำไมวะ เฮ้ย เอ้ยอ๋อ
ถอยก่อนถอยก่อน พี่เวิร์บซ้อมเหรอ
ซ้อมซ้อม
เอ้ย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 เฮ้ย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 
ซ้อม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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแขนขาดชิบหายแล้ว เออ ตาย ตาย ตายไม่ตายอีกเหรอ
ไปตายยังยัง
ยังเหรอ อึดเหรออึดนี่แน
อึดโอ้โห
่ โอ๊ยจะตาย ไอ้สองคน มันเอาโล่ชนกันทำไมวะ
เอ้ย
เอาละเอาละไม่มีช่องจะเข้าแล้วเอาละเลือดพี่ว่าเลือดตายเลือดไหลตายก่อนนะ
เอ้ย พี่จะเลือดหมดแล้วต้องปาดใครสักคนให้มันตายก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลือด
โอ้ยเหี้ยขากูอุ้ยรีบแต่ขาด
เฮ้ยเฮ้ย เหี้ยเอ้ยอ่ะ
เอาล่วงเลย
เลือดหมดตัว
แต่ ความ
เอาละครับเอาละครับคนหนึ่งจะเลือดไหลตายแล้วคนหนึ่ง ตาย เลือดไหลตาย
เจ้าได้ทำได้ดีมาก
แม่งเอ้ย
บาดแผลด้านหลังคือความอับอายของนักดาบพี่เวิร์บ
มา เฮ้ย
เฮ้ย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 ผิด
อืม
เฮ้ย
เข้าหัวเข้าหัว
นี่นะนี่นะ
โอ้ยโอ้โห
เข้าหัว
ดับใหญ่ดับใหญ่ดับใหญ่
เข้าคอ
นี่
อุ้ย
อ้าว
จะตายแล้วนะพี่โดนผมแทงพุงไป
หนึ่งอะ
ไหวเปล่าพี่เวิร์บ
นี่แน่แทงแล้วแทงยายืนอยู่นิ่งๆ
เฮ้ย ยังโหด
อุ้ยตั้งลำว่ะ
เฮ้ยกำลังจะ ยังยืนอยู่ได้
เอ้ย
คือ ถ้าเกิดพี่เดินเมื่อกี้พี่ก็ตาย
ตั้งลำว่ะ
เลย
เปลี่ยนดิขอเปลี่ยนบ้างดิ
เอาว่ะ ดาบใหญ่ก็น่าสนใจอะ
เสร็จแล้ว
<laughs>
ไม่โอ้
หมด
รู้เรื่อง
บุ๋ม
เฮ้ยเดี๋ยว
รู้เรื่อง
แท็กเดี๋ยวแท็ก
รู้เรื่อง
อื้อ
เฮ้ยพี่
ฟันกลาง
แท็ก
เบิร์ดไปเอาไปเอาเฮ้ยเฮ้ย
ฟันกลาง
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนมาไม่
เกินไปพี่
พี่เบิร์ด
ฟันกลาง
โดนดุฟันคอดิโดนดุฟันคอเข้าไป
พี่ก็ฟันคอแล้วอยู่
โดนดุเอ้ยใครมาแทรกใครมาแทรกโดนดุฟันคอเข้าไปเออเออเออ
พี่ก็ฟันคออยู่ ดูเด็ดูคนเราเด็กำลังต่อสู้กันโดนชอบเสียบกลาง
ไอ้เหี้ยขาขาด
ชอบเสียบสูง
อื้อ
นี่แน่
อุ้ย
โดน แล้วก็แทงฟันอีกรอบเออ ฟันขวาไม่ว่า
นี่แน่นี่แน่
พี่บอล อะไร
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
พี่บอล
อีกนิดนึงจะถึงแล้วจะถึงแล้ว รอด อ้าวรอ
เสมอใช่
เหนื่อย เฮือกนี่ฟันคอไปดิฟันคอไปดิ
เฮ้ย โอ้โห โดด
ฟันไปดิ
โดด
เออ
เฮ้ยเฮ้ย กู
เอออย่าไม่มีทางอ่ะไม่มีทางอ่ะเออ
โอ้โหเรียบร้อย
หมุนหมุนรอบคอเลย
โอ้ยไอ้ผู้ไอ้คนนั้นมันมาสะเอ้ยติดติดติด มีติด
อื้อ
เนี่ยคนเนี้ยชอบมาตอนแบบกำลังแบบไอ้เนี่ยไปลุมเลยสามคนไปเลยเลยมาเลย
ลุมเลยลุมลุม
ลุมลุม
โอ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย
มันยังสู้ได้ นั่นเดินผิดว่ะเดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้ยเดินติด
อื้อ
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเก็บหมดปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเก็บหมดเปล่า
เดี๋ยวไอ้เหี้ย
อื้อ
อุ้ยเก็บหมด
เอาใหม่ดิ
อื้อ
เอาใหม่ดิลุมใหม่
โอ้ดึงหน้าด้วยดึงหน้าด้วยโอ้โห
ลุมใหม่ดิลุมใหม่ อย่าไปยอมเอา
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วเงย
นี่
เอ้ย
ชินแท้เฮ้ยหลบ
โอ้ย
โอ้ฟันพี่เหรอ
หลบดาบเฉย
หลบ
เอ้ยเออ
เอ้า
เหยียบเหยียบเลย
อะไรวะ
เฮ้ยดาบยาวสนุกว่ะ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เอาพี่
สักทีก่อน
นี่แน่อุ้ยหูหลบได้ยังไงโอ้
นี่แน่
จังจัง
มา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  เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยนี่นี่ไงล่ะเอ้าทำไมของพี่ตายอ่ะ
เฮ้ย เฉย
พี่ฟันพี่ฟันตาได้วะพี่ตายวะ
มันตีมันเป็นวงกลม
ไม่โดนไม่โดนด้วยเมื่อกี้พี่ยังไม่เสียเลือดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เออ
แท็ก
เฮ้อปูแท็กชนะอีกแล้วลุม
สามศพเลยเหรอวะ
เปลี่ยนบ้างเปลี่ยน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 
ไม่ซ้ำไม่ตายพี่ กฎข้อสองมันต้องซ้ำพี่
โอ้โหไม่งสามศพอะ
ไป
ไป
หืม
เดี๋ยวเราเปลี่ยนทีมมั้งเราเปลี่ยนทีมมั้ง เราเปลี่ยนสู้บ้างแท็กมาสู้กับพี่มานี่มาเน่มา
โอ้โหบีดยาวสู้ไงเนี่ย เฮ้ย
นี่แน่ ถอยละถอยละถอยละ
อย่างเชิง อย่างเชิง อย่างเชิงก่อน
<laughs> อ้าวล่วงเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เป็นทับตีไม่ถึง
อื้อ
ยังอ่อนเลยบีดสั้นเนี่ย ไอ้ขวาน
อื้อ เปลี่ยน <laughs> จะเปลี่ยนได้เลย
ไอ้ขวานเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อย่างนี้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
น่าจะมีปืน น่าจะมีปืน
มันจะง่ายเกินไปไหมพี่
ฟาดถึงกูยิงโบง
<laughs> แป๊บแป๊บแป๊บ
เอาเล่นเราเล่นกันคนตรงข้ามฮะเล่นคนตรงข้ามเล่นคนตรงข้าม
ขอเวลาแป๊บ แป๊บแท็ก
ก็ได้ได้ได้
พี่ปรับเสียงอยู่พี่ปรับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวออมหลังแป๊บ
อย่างเชิงอย่างเชิงอย่างเชิง
นี่นะเอ้า <laughs> รอรอ ดูเขาสู้กันเดี๋ยวมันก็ตายกันเองเออเดี๋ยวมันก็ตายกันเองสองคนนะ
รอว่ะ รอเก็บศพว่ะ
<laughs> เออ <laughs> พี่เบิร์บเออฟันให้หน่อยให้เลือดออกอ่ะเออ
ยัง นั่งนั่งฝันเลย
ให้เลือดออก
มันไม่ถึง
<laughs>
นี่ได้แล้วได้แล้วทำเสียเลือดแล้วทำเสียเลือดแล้ว
มา เฮ้ยเชื่อเฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เฮ้ยเออทำไมทำไมทำไม
ยังไง
<laughs> ไม่เอา
ติดดาบพี่เวิร์บ
เนี่ย
ติดดาบพี่เวิร์บ
เฮ้ยเฮ้ย หันหน้าไงวะ เอาหายไปไหนแล้วเอา
โอ้โห
คราวนี้คราวนี้ดาบโล่สี่คนดาบโล่สี่คน
แล้ว แล้วคือแบบอื้อหือโดน จังหวะมาโดนไอ้นี่ปักหัวอีกโอ้ย
<coughs> มาอุ้ยใครก่อน
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดินเข้ามาตรงกลางพร้อมกันนิดนึงก่อน เดินเข้ามาตรงกลางพร้อมกันนิดนึงอ่า เดี๋ยวมาตรงกลางอย่างนี้เลยโอเคนะพร้อมนะใครอยากฟันอะไรก็ฟันเลย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเอาเลย
นี่เอาโอ้ไอ้เชี่ย <laughs> กูจะเอาโล่บัง ไอ้โล่กระจก
พี่สับ โดนหลอก
<laughs> เฮ้ย เอาแล้วครับ
อุ้ย
นี่แน่
อุ้ยโอ้โหตอนนี้เหลือศึกระหว่างพี่เวิร์ฟกับแท็กนะครับโอ้โหและตายไปอย่างรวดเร็วนะเสีย
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
แท็ก
เลือด
เองก็เองก็เจาะจงพี่เกิน
<laughs> เอา
ขอสักทีก่อน
โดนลุมโดนลุม
เฮ้ย นี่แน่เป็นไงล่ะเอาโลกกันเอาโลกกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันไปไม่ได้ติด
กัน โง่โอ้ยโอ้โหโดนได้ไงวะ
ไปแล้ว มาใครเนี่ย
<laughs> ดูขาพี่ตาลดิ
<laughs> ขาสั่นเหรอขาสั่นเหรอ เฮ้ยอย่าไปกลัวเว้ย
สัตว์สู้อะ
เอ้ยเอ้ยเลือดออกแล้วเลือดออกแล้ว กันไว้พี่เบิร์ดเดี๋ยวเขาก็เสียเลือดตาย เบิ
กำนี้อยู่กำนี้อยู่
ร์ดอุ้ยขาขาด เอว
นี่กันละ
เอ้ยเอ้ย
เอาสิเอาสิ
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหพี่เบิร์ดเลือดออกเยอะเลยนะ
เอ้ย
เอ้ยชนะ
แต่สุดท้ายแล้วคนที่ยืนหยัดคนสุดท้ายเท่านั้นคือผู้ชนะ
โอ้โห
เป็นไงล่ะโอ้คำพูดคมกริบ ขออย่างเดียวอย่าสามคนอย่าลุมพี่เป็นพอ
มุ่งมุ่งมุ่ง
พูด ไม่น่าเลย
มุ่งเฮ้ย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 อย่าทำพี่
ไม่น่าพูดเลย เฮ้ยหลบหลบหลบแล้วหลบแล้วตีมั่งตีกลับตีกลับ
นี่ นี่ เหี้ย เหี้ยเฮ้ยตายก่อนได้ไงวะ
หนึ่งศพหนึ่งศพเอาสองศพสองศพ สองศพ
ตายแท็ก
สามศพ
มึงโดนบีบขนาดนั้นตายแล้ว
มา พี่สาม
อย่าไปยื้อศพมัน
สรุป
ไม่ไหวแล้วจะหมดเลือดตายแล้ว
เฮ้ยมันจะหน้ามืดแล้วหน้ามืดแล้ว
โอ้ย
โอ้โหยื้อไว้ยื้อไว้
อย่าล้มไม่ได้ล้มไม่ได้
ลาก่อน
เปลี่ยนขอนมาดีกว่าเว้ย
เหนื่อยวะเออเปลี่ยนละ ไป
เอา
อุ้ยคนละแบบเลย โหตาหน้าฆ่าจัดอะดูดิใช้ขวานสั้นหน้าฆ่าจัดเลยพี่เวิร์บอย่าเพิ่งฆ่าดู
แล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ ไอ้แท็ก แท็กเกินไปไอ้แท็ก
เออ
สรุปว่าพี่
เยอะ
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
อุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยแท็กอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยพี่เบิร์บอยู่ข้างหลังพี่เบิร์บอยู่ข้างหลังเอออย่างนั้นแหละ
เอาโลกกัน เอา
อย่างนั้นแหละ
กลางหัว
โอ้โห
ตัวพี่ไม่มีแม้แต่เลือดแม้แต่หยดเดียว
แม่
กลางหัวเลยอ่ะ
อาศัยจังหวะสินะ
ตามหน้าฆ่าจัดดูดิ ตาย เฮ้ยตาย
เมื่อกี้โอ๊ย
เออ ฮึบ
เมื่อกี้หนึ่งดอก ยังไม่ได้เมื่อกี้
โอ้ หัวหลุดเลย
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ขวัญ ไอ้ขวัญมัน
หมด
ต้อง
กาก
เลือดตายซะพี่เวิร์บ
สู้
นั่งไว้เถอะพี่เวิร์บ
หัวหลุดเลย
ไอ้ขวัญมันกากเฮ้ยมาฆ่าพี่เวิร์บก่อนแท็ก โอ้ยตายแล้วตายแล้วเฮ้ยโอ้ยเชย
ไม่เป็นไร
ยังไม่ตัดฟัน
โอ้โห ทีเดียวอยู่เลยเว้ย
เนี่ย
ว่าแล้วพี่ตาลต้องเอาด้วย
เดี๋ยวเราสองคนช่วยเราสองคนไปจัดการตรงนู้นกันดีกว่า
อุ้ย
ไม่ได้หรอกพี่ตาลพี่ตาลจะขี่ช้าง
อ๋อโอเคโอเคเรากินเรียบ
สองคน
พี่ตาลจะเห็นช้างขี้ตามช้างไม่ได้
รู้เอ้ยแท็กชนะหลายตาแล้วอะแท็กชนะหลายตาแล้วปล่อยให้พี่ได้บ้างปล่อยให้คนอื่นไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันเก่งจังวะ
<laughs>
นี่โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
นี่มันคล่องมือเกินไปแล้วนะ
ผมคือ
เออมัน
ไอคน
หนึ่งในใจล่าไง
คล่องมือเลยแล้วเฮ้ย
เอ้ยเอ็งคล่องมือเกินไปแล้วนะ
ลุมลุมลุม
ได้ ต้องจัดการก่อนดิ
ลุ มโอ้ย
อุ้ย เออ เดินเข้าหามีดกันเหรอ เดินเข้าหามีดกันเหรอ กัดไว้เออ
ลุมลุม
เออตายซะอุ้ย
ลุมลุมลุมเอาพี่อย่าพึ่งพี่ เอ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
แทงยับแทงยับ
เฮ้ย
แทงยับ
กันไป
แทงยับแทงขวาแทงซ้าย
ไอ้
เฮ้ย
<laughs>
กันโอ้โห
ตายซะ ตายซะ
เฮ้ย
เจ็บคอเนี่ย
หมุนหมุนหมุน
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหหมุนคอพี่โอ้โห
หมุน หมุน
โอ้โหหมุนคอเลย
ฟาด
คอขาดไปเลย
เจ็บคอ
ไม่ได้แล้วพี่เชอรี่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วแต่เก่งเกินแล้ว
เฮ้ย ระวังหลังแท็กระวังหลังระวังหลัง เออ นี่เออจะไป โอ้ยเหนื่อย โอ้ระวังหลังแท็กอุ้ยมีคนกำลังจะเข้าหลังแท็กอะ
นี่โอ้โหโคมีโล่อ้าว
อือ
เออเออ
เฮ้ยทำไมมีโล่มันสู้ได้วะ โล่สามโล่กัน
เออ เออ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 
เลือด
เฮ้ยเออ
ใครเลือดไหลตายก่อนละเอาสิ
เฮ้ยเฮ้ยเออไอ้เหี้ย
ถ้ามากกว่า
เออ
7-8คนขึ้นไปนี่คงโคตร
มันเล่นได้แค่สี่ไหมพี่
สี่คน ได้ไม่ได้มากกว่านี้
อือ
เฮ้ยโอ้โหตายเลย
จริงเหรอพี่
ยืนดูอยู่ห่างๆ
อือ อุ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยเออ
ไอ้มันตีเนียน
เฮ้ยเฮ้ย
ตีเนียน
ยก
เฮ้ยอย่า
ตีเนียน
โลกัน
ทำหนู
เหรอ
ด้วย
อย่าทำหนูเลยแน่
โอ้โห
ยกโลกันด้วย ชอบความยกโลกันว่ะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแท็กมาเหรอ
นะ โอ้โห
เอ
สงสัยต้อง
เฮ้ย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 ตีล่างตีล่างตีเฮ้ย
อ
เอาสิ
ตีล่างเออกันเหรอ
เอาสิเอาสิ
กันเหรอเออ
ตีไงล่ะ อืม แล้ว
ของจริง
อ๋อโอเค
โอ้ยเหนื่อย
อุ้ยอะไรเอ้า
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ซ้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
โดน
หนูซ้อมอยู่พี่
แทงก่อนเลยแทงก่อนแทงกันแล้วนะ
พี่ซ้อมอยู่ตีเฮ้ย
มีสนแล้วโดนไปหลายดอกแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยไอ้แท็ก มึงจะซ้อม เฮ้ยไม่ไหวแล้วโอ้โห
เมื่อกี้โดนไปหลายดอกเมื่อกี้โดนไปหลายดอกมาก
เดินท่าอะไรมาเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มันจะเออเออเออ
แท็กตายแน่แท็ก แท็ก
เออเออเฮ้ย
เกี่ยวขาเกี่ยวขา
เฮ้ยตายมึงอะมึงอะ เฮ้ย
พี่เลือดหมดตายแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ตายคู่ ตายหมด
ไอ้แท็กมันมุ่งตาลยังวะ
ทำไมมึง
เอ้ยการ
กันเหรอกันเหรอเฮ้ยพี่
ไอ้ นี่ฆ่าเธอ
พี่ พี่
ตายแล้วยังฝากดาบไว้กับผม
เฮ้ย เฮ้ย
ดีเลยหมุนหมุนไงหมุนนะดิเอ้ยเฮ้ยแท็ก
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห เออ
เฮ้ยเธอ ยังไงล่ะ
โอ้โหโคตรโกง
ตายแล้วพี่ยังอาฆาตอยู่เว้ยแท็ก
หลุมหลุม
แท็กนี่เขาเข้ามานี่ต้องเก็บรีบเก็บ
เฮ้ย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 มันย่อเหรอ
เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ยเอาถ่ายได้ไง พี่หนูกำลังบาดเจ็บพี่ เป็นตัวงนเงินเฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยนี่แน่
นี่แน
เอ้ยโอ้โห่
อืม
แล้วแม่นด้วย
เฮ้ยปล่อยพี่เวิร์บไปไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
จัดเลย
นั่นไง
คนแรกเลย
นี่แทงก่อนแล้วแทงแล้วโธ่
แทงเลย นี่พี่เวิร์บตาย
มา นี่เมื่อกี้
โอ
ความหวังอยู่ที่พี่ตาลแล้ว
้ เฮ้ยโอ้โหดูเดือดโอ้โหไม่มีใครเสียเลือดเลย นี่อุ้ยเขากันได้ทุกอันนะฮะ ยังกันได้อยู่ยังกันได้อยู่อุ้ย โดนไปหนึ่งแผลแล้วนะครับพี่เวิร์บนะฮะ เขายังกันได้ดีนะครับคุณตานะฮะ
แล้วก็นี่
แล้วเขาก็ปาลงกลางหัวแตกไปเลยดี
โอ้โห โดนจามหัว โดนจามหัว อื้อหือไม่ได้ละโดนจามหัวเล่าคืนแล้วละ
โอ้ย
พี่เวิร์บเลยแท็ก ชนะหลายตาเออเออเออ
นี่ก็จังหวะเก็บเหมือนกัน
เออเออ เออเออ เออ
รีจังหวะเก็บนี่ใจ เดี๋ยวดูลาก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  โอ้โห
โอ้ย
เยอะ
แทงหมุนตัว
ออกไป เฮ้ย
ตายนะครับ
ตาย ตายซะเฮือเฮือ เฮือ
โอ้โห
เฮือ
เล่นอะไรกันคะ เล่นอะไรกันอยู่
เฮือเฮือ
เดี๋ยว
มัน
ทำไมไม่มีคน
เดี๋ยว ใครทักมาใครอะ
เก มอะไรไม่รู้เกมใหม่อ๋อตายแล้ว
ใครอะ
มันเป็นเกม
ไม่รู้
ฟันดาบ
อะไรนะ
เป็นเกมฟันดาบอะเกมฟันดาบ แล้วมันไม่มีคนยอมตายด้วยนะอย่าง
ไหนเข้าไปดูดิ
ขอซ้อมปุ่มก่อนโหตัวเนี้ย
ชอบเลยวะ
กำลังซ้อมเลย เออตีกันไปตีกันไป
เดี๋ยวมันเป็นงั้นอ่ะ
เออทำไมกูตายอีกแล้ววะ
ขวานลอยมาเอ้ยแท็กไม่เอาพี่เบิร์ฟก่อนนะเอออย่างนั้นแหละ
เอาได้ไม่ได้
<laughs>
อะไรอะไรคราวนี้เปลี่ยนมาเปลี่ยนมือแล้ว
เออ
มือคล่องมือกว่าเดิมแล้ว
เออ
เอ้า
นี่นะ
พี่ขาขาดอะพี่รู้ตัวปะเนี่ย
พี่สืบพันธุ์ไม่ได้แล้วพี่เวิร์บ
เข้ามาสิก็เข้ามาสิ
แล้วหนูก็เข้าข้างหลังไงหนูก็เข้าข้างหลังไง หนูก็เข้าข้างหลัง
ถ้าไม่เข้าอีกนิดเนี่ยพี่จะตายแล้วเนี่ย
ไอ้ยี่เมื่อไหร่จะเดินถึงวะ
ต่อย ตี ทีเนียน
ไม่ต้องทำอะไร
ต่อยพี่ไหลเต่ยพี่เรื่องอะไรตาย
ไอ้เหี้ย ไอ้แท็ก
มาพี่ล้างแค้นเลยเมื่อกี้
ใจเย็นไอ้แท็กค่อยๆคุยกันดิไอ้แท็กให้กูได้เล่นบ้าง
เรายังทำได้ดีกว่านี้เฮ้ย
โอ้โห
เออหัวขาด
กดผิด
โอ้โหเหี้ยเฮ้ยกู
โอ้ยแท็กโอ้โหพี่ เฮ้ย แท็กไม่เอา
อะไรคือกูไม่ได้เล่นเลยวะ
แท็ก
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
อย่าแท็ก
นี่อะไรเนี่ย
เล่น
ท่า
ดูเด็ด
อะไรกันอยู่
อะไร
ดูท่าหมุนท่ากัน
นี่คือท่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยแท็ก เฮ้ยเฮ้ยพี่จะแทงแท็กอีกรอบนึงแล้วนะเออตายไปซะ
เออเออ เออเออไส้แตกไอ้แท็กไส้แตก
เออไป ตายยังเนี่ย โอ้โห
ใครวะน่ะ ไอ AJA อะไรนะ
ไอ้เพื่อนเพื่อน
เพื่อนพี่
เพื่อนที่
เอาไอ้แท็ก
พี่ฟีด
เพื่อนฟิน
มัน
ไอ้แท็กเออ
จะเอาตาอย่างเดียวเลย
ไอ้แท็ก
เฮ้ยพี่
มามาสิมาสิมาสิ
ไม่เอาพี่
เอ้ยเป็นไงล่ะ
หนูโอ้โห
ฟันคอทิ้งเลยโธ่
เล่นได้กี่คนอ่ะ
กูหมุนกลับไม่ได้เลย
สี่คน
อ๋อ
อะไรวะ
ไม่รู้เล่นได้มากกว่านั้นแต่ลองไม่รู้กันเหมือนเล่นก่อน
ลองโหลดดูนะพี่
คืออะไรกูแบบ
อะไรนะ
หากันไม่
เออ
ลองโหลดดูดิ
เจอ เออ
เออ
อุ้ยพี่เจอู้พี่เบิร์ขา
เออ
เดโม่อ่ะ
ใช่ใช่พี่
ขาดไปหนึ่งแล้วฮะโอ้โห
เออ เออ
เออ
เออ
แล้วโล่ที่มีนะฮะกันไว้ได้นะคะจนชนะไปนะสำหรับพี่เวิร์บโอ้โห
เออ เออ
โอ้ย
ไม่ได้แอมกูหรอก
น่าสี่คนละมั้ง
ไอ้ แท็กมึงเอาแต่ตาเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
อุ้ย
นี่แน่
โอ้โหเอ้
เฮ้ยโอ้โหขาขาดพี่
ย
มา
เห็นใจคนขาขาดก่อน ว้า
ยากยังไงล่ะอยากได้คนขาคานี้มันได้
ทำไมจบไปวะ
ไม่ได้แอมกูหรอก
มันเล่นยังไงเนี่ย
เอ้า
นี่ ไอ้ไงล่ะเอากันแล้วมามาโชว์
เฮ้ยโอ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 ้ยเออหมุนดิหมุนอ้า
อ่ะแล้วจะตีโจมตียังไงอ่ะ
ก็ฟันไปเรื่อย
เมาไง เมาไง อุ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้โหศึกเดิมนะฮะแพ้ไปเหมือนเดิมสำหรับตาล
ทำไม ทำไมวะ
ต้องลุมพี่เวิร์บดิลุม
ไอแอคแท็กซ้ายแอคแท็กขวานี่คือ
เฮ้ย
ไอ้
อะไรอะ
ไอ้ไอ้แท็กอยู่
หันมาเหรอหันมาเหรอเฮ้ยเออเฮ้ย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 ไม่เอาตาลไม่ใช่แท็ก
โอ้ยจะตายเลย อะไรคือกูทีเดียวหายเลยวะ
โอ้โห
นี่แน่
เลยเลย
ตีขาดิตีขาดิ
เอาละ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 โดนขาคนนึงโดนขาคนนึงโดนเอว
แล้วก็ตีหัวอีกรอบนึงอ่ะ เออ
คนนึงโดนขาคนนึงโดนเอวเอาละ
แล้วก็ตีหัวเอ้ย
อันอีกที่
เฮ้ย ตีหัวดิตีหัว แล้วก็ตีขาดิตีขา
เออ โอ้โห
เฮ้ยแล้วก็แทงไปแทงตีเฮ้ยแทง เออ
เออ กูชอบไอ้แท็กไอ้แท็กที่นั้น
เดี๋ยว
ใครเนี่ย 16 คนเนี่ย
อ๋อ demo จำกัดได้4 คน
ใช่
เฮ้ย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 ลุมเหรอ เฮ้ยมันไม่กดไม่ได้วะ ตีอะกดตีไม่ได้วะเฮ้ย
อืม
<laughs>
เลือดเย็น
อ๋อ โอเค
และเลือดเย็นด้วยได้